อ่ะเอากับพี่เชิดก่อนเป็นไงหัวหน้ากัน
เจเจ
อ่ะ
มาด้วยกันนี่
พี่เชิดเป็นไงบ้างไฟนี้ เป็นไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีใจดีใจก็เลยพูดอะไรไม่ถูก
โอ้โหยกแรกโดนหน้าไปยกสองโดนหน้าไปก่อน
ครับก็
แล้วมาบอกศอกคืนได้ เป็นไงน้ำหนักดี123 22 23เป็นไง
น้ำหนักวันนี้ร้อยเท่าไหร่
22
พอดีครับ
พอดีนะอย่างนี้ก็มีโอกาสไปวันอีกรอบเลย
ก็ อย่างนี้ก็ได้ครับ
เอางี้ก่อนนะ5 ยกก่อน
ครับ
ครับ
เพราะวันเราก็ มี2 คนแล้ว
ไฟนี้ซ้อมเป็นดี ก็ถือว่าร่างกายดีขึ้นนะ
ตอนที่โดนนับตอนแรก
ก็
คิดว่าน้องกลับมาไหม
คิดว่ากลับมาครับ
เด็กมันมีความตั้งใจนะ
เนื้อตัวน้องเขาดี
ในตัวดีครับ
ก็ฝึกซ้อมมาดีครับ
ครับ
หลังจากที่กลับมาได้ครับ
ผมพยายามกดลองมัน
คือตอนนั้น
<laughs> อยากลองอีกแล้วครับ
คือจังหวะที่จะ
จังหวะนั้นเราก็ ยังไงดี
อืม
พยายามให้น้องเขาลุก
ใช่
สู้ลุกสู้
อ๋อ ครับครับ
ครับผมครับ
คิดว่าแพ้แล้วล่ะครับ
อ๋อตอนที่โดนนับ
ครับแต่ก็ในใจก็ยังมีหวัง
ไอมีหวัง
บอกน้องไงฮะชัยโชติบอกน้องไง
ฮะ
บอกน้องไงตอนหลังจากที่โดนนับเนี่ยบอกน้องไง
เพิ่มอัดฉีดให้ครับ
เพิ่มมาฉีดสรุปแล้วอาชีพเท่าไหร่
อ๋อ
40,000ครับ
40,000 บาทนะครับท่านผู้ชม40,000 บาทนะครับอ่ะตอนนี้
ก็ วันนี้อาจจะให้อีกเป็น50,000 เลย
เป็น 50,000โอ้นี่ครับ
50,000 บาทนะ
ครึ่งแสนไปเลย
ยินดีกับพี่โชตินะครับอ่ะทีนี้มาถามมันหันลงไปมั่ง
ยอดราชา
เป็นไงที่โดนเตะไปหล่นไปคิดว่าอะไรอยู่คิดยังไงอยู่
ก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรครับ
ไม่รู้ว่าโดนอะไรฮะแล้วจังหวะที่บวกศอกหล่นไปนี่เป็นไง
รู้สึก มันขึ้นมาอีกครั้ง
มีขึ้นมานะแต่ยกสี่ก่อนนอกนี่เราดูเราแผ่วๆไปหน่อย ใช่ไหมไม่ค่อยโต้เข่าเลยเพราะอะไร
มันโดนด้วยครับ
แต่มางัดศอกได้นะ
คิดว่าจะกลับมาน็อกได้ไหมตอนจังหวะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนกลับมาโดนเหมือนกันนะ ใช่ไหมโดนเข่าโดนอะไรเหมือนกันใช่ไหม เราเปลี่ยนปรับเกมโดยที่เราฟันศอกเขา
ที่แบบ
จังหวะที่มวย
แก้ ฟัน แก้มาฟันอย่างเดียว
โอ้คือศอกเตรียมมาอยู่แล้ว
ครับ
พอได้แตกปุ๊บเนี่ยเราเริ่มกลับมามั่นใจเหมือนเดิมไหม
ก็
เริ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
จังหวะน็อกเนี่ยจังหวะนั้นมันยังไงนะ
งัดศอกไง
ก็เขาเดินมา
เดี๋ยวมาเจอศอก
งัดศอกซ้ายครับ ถ้าผมฟันศอกขวาไปพอดี
โดนตอนนั้นเราฟันศอกไหน
ศอกซ้ายครับ ศอกซ้ายครับ
ศอกน็อกใช่ไหม
ครับ
ปกติถนัดข้างไหน
ข้างขวาครับ
เอ้าแล้วอ๋อฟันศอกคือศอกใช้ได้สองข้าง โอ้หนักสองข้างเลย
อ่ะน้ำหนักที่ดีที่สุดตัวนี้122 123 22นะ ซ้อมพี่ดีเป็นไงบ้างคู่ปั๊มคู่ซ้อมเยอะ เยอะแล้วไฟต่อไปจะซ้อมนี่ไหม เออลีลามาตรฐานนะ
ชกที่วันนะครับ
อ๋อชก
แล้ววันไงอยากจะไปล้างตา
ล่าสุดก็ชกวันมาน้องชายอะล่าสุดชกวันมายอด
อืม
แต่ถ้าทางผู้ใหญ่เขา
โดนน็อก
ครับ
ให้ไปวันก็ไปได้ครับ
ไปวันก็ไปได้
ก็ไม่
สลับไปนะ5 ยก 3 ยกได้หมด
มวยทรงนี้ไปได้อยู่แล้วมวยถูกตลาดด้วย
มี
ยินดีครับยินดีครับไป
นี่ถ้าเกิดว่าไปต่อย3 ยกแรกแบบนี้นะได้โบนัสแน่เพราะว่าต่อยนอกต่อยน้ำด้วยแล้วก็ชนะนอกด้วยนะ
วันนี้โบนัสออกโบนัสแตกครึ่งแสนนะ
ครึ่งแสน50,000
มีอะไรจะบอกเสี่ยโชติไหมบอกได้เลยบอกลูกพี่หน่อยอ่ะ
ขอบคุณเสียโชติหน่อย
ขอบคุณเชียร์ครับ
อ่า
ให้การสนับสนุนอย่างดีครับ
อืม
อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ผมอยู่หนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำพู
อ๋อ อายุปีอะไรอายุกี่ อายุ
อายุเท่าไหร่
ปีนี้24ครับ
24 โอ้ยอายุยังน้อยอายุน้อยด้วย
24 เออยังหากินได้นาน
เป็นจเพศแล้ว
อายุก็ไม่เยอะไม่เยอะนะเอาฝากพี่น้องชาวหนองบัวเนี่ยบ่ล่ะบอกเล่าเลยบ่
ว้าวเลยว้าวเลย
บอกเล่าเลยบ่
ได้ครับ
พอได้อยู่เนาะเอาบอกพี่น้องเนี่ยเอา บอกเล่านะ
ขอบ
บอกเล่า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 
ว้าวไปเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่
เออ
ให้มากครับ
เอาละครับ
สู้เต็มที่ครับ
เอาละครับมาติดตามมา
ครับ